หนึ่งสองสามสี่ห้าสงสัยเป็นโรงทานบ้าน บ้านปฏิรูปบ่นี่เหรอ
เจ้าค่ะ
บ้านใดเหรอนี่เหรอ
บ้านปฏิรูป
บ้านปฏิรูปนะครับนี่โรงทานอย่างนี้เนาะนี่เนาะ ยังไม่รู้ว่าเป็นโรงทานอะไรโรงทานของวัดบ่
จ้า
นะครับอันนี้เขาเอิ้นอีหยังล่ะนี่เหรอนี่
ขนมมันต้น
ฮะ
ขนมมันสำปะหลัง
มันนกมันสำปะหลังเนาะนะครับกลัวนกว่าจะบินหนีก็เลยจับใส่กล่องไว้ก่อนนะครับเนี่ย <laughs> เด้อสาธุอนุโมทนา อันนี้กระชายหรือขิงนี่ฮะ กระชายไว้ใส่ ขนมจีนบ่ เด้อนะครับเตรียมภัตตาหารพรุ่งนี้นะครับ <laughs> มีขนมจีนก็เลยมาเตรียมรอเนาะ สาธุอนุโมทนานะครับแผนกขนมจีนนะครับอันนี้แผนกแม่ค้าแม่ชีวัดบ้านกบอนะครับ วันนี้ไม่ได้มาถ่ายเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าบัวลอยลอยไปถึงไหนแล้วนะครับเนี่ย <laughs> นี่นะครับเอา นะครับกำลังจะลอยแล้วนะครับปั้นอลอเอเล่อันนี้นะครับเนี่ย พรุ่งนี้ได้ฉันแน่นอนวันนี้อดไว้ก่อนเนาะ อันไปท้ายปลาทองโก้เพิ่นได้ดมได้กินเอา <laughs> สงสารเหลือเกิน ญาติโยมมากเพิ่นหลด <laughs> ยิบไปยิบไปพระก็ได้แต่หนึ่งสองสามสี่ห้านี่แล้ว นะครับบัวลอยนะครับ เขาเอิ้นบัวลอยอีหยังนี่เฮ้ยนี่เฮ้ยได้ซื้อบัวลอยซื้อนี่บ่ บัวลอยสามสีนะครับ บัวลอยสามสีนะไม่รู้สีอะไรบ้างนะสีม่วงสีขาว สีเหลืองนะครับ
ธรรมชาติ
อันเหลืองๆนี่มันแก้วบ่เฮ้ย
ค่ะ บักอื้อค่ะ
โอ้ฟักทองนะครับม่วงๆนี่
ม่วงนี่มันแก้ว
มันแก้วนะครับหลายอย่างมากประการนะครับถ้าสิได้ซ้ำนี่บ่แม่นปั้นไว้แต่เก้าโมงพุ่นบ่นี่ โอ้เสียดายจังเลยนะครับวันนี้ไม่ได้มาถ่ายนะครับ <laughs> กว่าจะได้ก้อนอลอไอแล่ขนาดนี้นะครับนี่คงจะปั้นมานานมากนะครับ <laughs> นะครับจบกรมศิลป์มานะครับเป็นช่างปั้นนะครับ <laughs> จบกรมศิลป์มาเป็นช่างปั้นแต่มาปั้นบัวลอยนะครับเนี่ย โอ้ย <laughs> เมชี่สุกก็เฮ็ดเป็นเนาะ นะครับนี่แม่ชีเพชรก็ทำเป็นนะครับ นะครับใครก็ตามที่ฉันนะครับแสดงว่าผ่านมือแม่ชีมาแล้วนะครับ <laughs> เด้อนะครับกว่าจะไปต้มให้สุกนะครับ สะอาด <laughs> โอ้ย สงสัยจะเปิดประเด็นผิดแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เด้อนะครับ สามสีนะครับสีขาวสีเหลืองสีม่วงนะครับ โยมทำอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ สามวันนะครับกว่าจะได้ก้อนอร่อยแล่มาขนาดนี้นะครับเนี่ย ป้านนะครับเคยอันปั้นลูกหนังสติ๊กนะสมัยตะกี้ <laughs> แต่ข้าเป็นเด็กน้อยนะ
เดี๋ยวฟัง
เอานิดเดียวปั้นแล้วบาดนี้เขาติดมือดีแท้ได้บาดนี้ <laughs> เด้อนะครับพูดประวัติตัวเองให้ฟังนะครับลูกชาวไร่ชาวนานะครับ โยมมีฝีมือนะครับทำถวายนะครับให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับโยมที่มาร่วมบุญกฐินจะได้รับประทานอร่อยอร่อยมีความสุขด้วยกันนะครับสาธุอนุโมทนาใครมาทำโรงทานที่นี่ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสวยๆทุกภพทุกชาติเด้อ <laughs> ร่ำรวยกับสวยๆนี่เนาะ